สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเต้ไงไหนยิ้มสิจ๊ะนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาบ่อตกปลานะครับบ่อสรณัฐฟาร์มนะครับอยู่แถวๆบ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวให้ดูทางเข้าดูทางเข้า ทางเข้าสุดยอด นะครับที่นี่เป็นบ่อตกปลานะครับเสียค่าเข้านะครับแล้วก็ มีปลาหลายชนิดนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรายังไงไปทำความรู้จักไปดูบ่อกันว่าบ่อเป็นยังไงสวยไหมนะครับแล้วมีปลาอะไรให้เราตกบ้างนะครับโอเคอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน
A few moments later.
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่บ่อนะครับ พอดีผมมามืดแล้วนะครับ ก็ ให้ดูบ่อกันไปนะครับ ตอนนี้เรานั่งตกปลากันอยู่ นะครับ ที่บ่อไว้เดี๋ยวจะมาเอากลางวันไปเพิ่ม วันนี้มาดึกหน่อย นะครับ บ่อสภาพบ่อกลางคืนก็จะมีไฟแบบนี้นะครับดูเห็นไหมแสงสวยมากเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้านะครับ ครับคุณผู้ชมอันนี้คือกฎกติกาของบ่อนะครับ ที่ใครมาตกปลาที่นี่นะครับก็มีกฎกติกานะครับให้ดูชัดๆก่อน ใครไม่เข้าใจนะครับ stop แล้วซูมดูนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดขายเหยื่อนะครับ จะมีพี่ๆคอยขายอยู่นะครับจะมีเหยื่อ แล้วก็ตั๋วค่าเข้าคนละ100 บาท นะครับตรงนี้นะครับ ที่นี่มีมาตรการนะครับก็คือใส่แมสนะครับ เข้ามาแล้วก็มีการตรวจวัดอย่างดีนะครับดูภาพใน ยามค่ำคืนที่ <laughs> มืดมิดนะครับก็ยังมีผมนั่งตกอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดู นี่ครับมีที่นั่งมีถุงขยะ นะครับแล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะครับ ของแต่ละเต็นท์นะครับ โอ้กว้างอยู่นะครับก็จะมีคันวางให้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ซันเซ็ตยามค่ำคืน นะครับในภาพกลางคืนนะครับเนื่องจากว่า <laughs> ผมไม่ได้ตกเพลินนะครับแล้วก็ไม่ได้ดู <laughs> ว่าจะมาถ่ายคลิปนะครับ ผมก็จะเป็นครั้งสุดท้าย ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อุปกรณ์เราก็จะอยู่ตรงนี้ นั่งกันอยู่มืดๆนี่ นะครับอันนี้คือคันเบ็ดของผม นะครับจะเห็นสีส้มๆนิดนึงนะครับ เรือนๆลางๆนะครับ ก็ยังเห็นอยู่เนาะ <laughs> อันนี้ สมาชิกนะครับตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ <laughs> เห็นตั้งแต่คลิปตกปลากันที่แล้วนะครับ เราก็นั่งตกอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าได้ปลาอะไรบ้างนะครับวันนี้ ซันเซ็ตมีหลอดไฟด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค นะครับเราดูยามบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะฮะ ก็มืดๆหน่อยเนาะ อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หาว่า ติดตามผมไว้นะครับ มาตกปลาฉลามกันวันนี้ ถูกเหรอ โดนต้มอีกแล้วครับไม่เป็นไรเอาใหม่ ตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะครับเหลือแต่เรานะครับเหลือแต่เราจริงๆ มาแล้วครับคุณผู้ชม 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 รถถังฝั่งธนครับตัวใหญ่มาก มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห ตัวอะไรเอ่ย เรามาลุ้นกันครับเรามาลุ้นกัน ไม่ไปลูกไม่ไป ไม่ไปคุณขอดึงเกงลง ดื้อมากครับดื้อมากถือกล้องเลยถือกล้องมาถือกล้องมา ถือกล้องถ่ายมาเรื่อยๆ ไม่เห็นตรงนี้นะ ไม่เห็นนะครับ โทฟี่ของวันนี้ครับเพราะวันนี้ไม่มีตัวใหญ่เลยครับ ตรงนี้นี่ ปลา อะไรเอ่ย ปลาสวายครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวให้ชมครับ โอเคถอยไปก่อน ครับมีเสียงร้องด้วยร้องครับ ร้อง นี่คือน้องปลาสวายของเราครับเห็นไหมเอ่ย ว้าย นะครับปลาสวายนะครับเป็นปลานะครับที่อยู่ในแม่น้ำในเมืองไทยนะครับตรงนี้ปลามันอันตรายมากเลยตรงนี้มันจะทิ่มตรงเงี้ยงมันนะครับยังไงก็นี่เราได้ตัวแรกแล้วนะครับเป็นปลาที่มีไขมันเยอะนะครับอุดมด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็เนื้อที่อร่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันดูว่าตัวต่อไปมีอะไรบ้าง ไป
ตามสบายนะครับ
<laughs> ครับผม ไอ้ยาเหรอครับ
ยาครับ ต้องใส่กลางคืน
สักพักหนึ่งแหละฮะเดี๋ยวจะไปละ <laughs> เดี๋ยวจะดึกเกินฮะ อุ้ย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 
อยู่ไหมอยู่ไหม
นี่ได้ปลานิลบุดปากไปนิดนึงหมดเลย
เอาเหรอ
อุตส่าห์ขึ้นมาตัวนี่เกือบฝ่ามือตัวเบลอเลย <laughs> มันเกี่ยวเหมือนเกี่ยวนิดเดียวฮะ
เอาหลุดไปแล้ว นี่ถ้าผมไม่พายเรือมาปลาไม่กินนะ
<laughs> ถ่ายต่อไปครับ <laughs> โอ้เอาละครับโอ้โหกล้าทิ้งคันผมเหมือนกัน <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม มืดมืดหน่อยครับไม่ค่อยเห็นเลย
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เอาฟอร์มจริงๆรอบดึก หมดโควต้าแล้ว มา
ปลาอะไรครับ
โอ้โห น่าจะรถถังครับ รถถังถังมหาชัยนี่เลยครับ
ถังมหาชัย
มาลงมาเร็ว แม่ดิ้นดีเหลือเกิน ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย เอออกมา โอ้โหจะไว้ไหน ลองเถอะ เรียกเข้ามา ตกน้ำ โทษจากกระชังก่อน ปลาก็ยังอยู่คนก็อยากเล่นน้ำ
ลงไปไหมอ่ะ
เดี๋ยว ผมไม่ได้ตั้งใจผมลงเอง
มาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ได้เรื่องเลย วันนี้เอาฮาเลยนะ YouTube เนี่ย โอ้โห สุดยอดครับผู้ชม ลงไปครึ่งตัว เดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่าย เอาออกก่อน
แกล้งทำคอนเทนต์มาเนี่ย
ไม่ได้แกล้งครับผมลื่นจริง
หล่นจริงอะ
โดนจริง ไม่ได้มองด้วยเดินกะเดี๋ยวไปเอาปลาขึ้น ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งตัว ครับ รอติดตามกันแค่นี้เราว่าน่าจะพอแล้วเดี๋ยวเราจะ move on กันแล้วโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันครับ อุ้ยทำหน้าลอกก็ดิ จัดต่อให้เหยื่อหมดก็ได้ครับไปครับเราไปดูกัน โอ้ยกำลังสวย น้องชวายน้อย นะครับฝีมือพี่ท็อปของเรานะครับ โอเคแต่ตอนนี้เปิดน้ำแล้วครับเรากำลังจะ move on แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคยังไงเดี๋ยว เราไปเจอกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่บ่อตกปลาสรณัฐฟาร์มนะครับ ครับที่บ่อมีกระท่อมยาวไปนู่นเลยเป็นไงบรรยากาศสดใสไหมครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราตกปลากันนะครับวันนี้มาตกคันชิงหลิวนะ โอเคยังไงติดตามกันนะครับจะเจอกันว่าจะได้ปลาอะไร ในวันนี้นะครับวันนี้เราจะอยู่ถึงมืดเลยนะครับ โอเคครับไปเจอกัน โอเคครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เราอยู่ปิดบ่อนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับมาที่บ่อสรณัฐฟาร์มนะครับมีพี่นัทนะครับแล้วก็พี่ นุ้ยนะครับคอยดูแลอยู่ที่นี่นะครับก็มีเหยื่อขายมีอะไรขายอาหารอร่อยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย